ที่เจ็ด
มาดูกันในยกที่แปดครับ
ยกที่แปด แม่แสนวันนี้เหยียบซ้ายโดนหน้าของกรีแมนอีกกรีแมนตามต่อยหนึ่งสองไม่ถึงแสนต่อยซ้ายเข้าหน้า แสนต่อยซ้ายไปอีกมาหมัดแย็บโอ้ ต่อยซ้ายลำตัว มาวันนี้เข้าทางนะครับชกอย่างนี้เข้าทางของแสน
ครับ
ว่าแสนเป็นมวยประเภทบ็อกเซอร์อยู่แล้วแย็บซ้ายโดนหน้ากรีแมนอีกโดนฮุกซ้ายอีกกรีแมนหน้าหงาย กรีแมนบุกเข้าไปอีก มาต่อยแบบสะสมไปเรื่อยนะครับต่อยหนึ่งสองเข้าไปไม่ถึงนะครับกรีแมนฮุกซ้ายตัดลำตัวแสนฮุกซ้ายตัดลำตัวด้วย แสนแย็บซ้ายโดนหน้าสองหมัด แสนแย็บซ้ายกันไว้อีก กรีแมนยังเข้าไม่ติด
ช้ากว่าเราแล้วคุณสมิงขาวฮะต่อยไปต่อยมาเออเออโดนขวาตรง
มาแล้วนะครับ โดนขวาไปหมัดหนึ่ง
ครับ
แสนโดนขวาไปหมัดแล้วนะครับ
อือหือ
แมนต่อยขวาลำตัวแสนต่อยขวาโต้อีกแสนฮุกซ้ายตัดลำตัว
นี่ฮะ หมัดนี่อันตรายที่ทำให้อ่อนแล้วฮะโดนอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายลำตัวนะฮะแสนจะจุกจิกอยู่เรื่อยลูกนี้อันตรายนอกจากมียับตรงแล้วเนี่ยตัดหน้าขึ้นบน
แสนหันมาเล่นลำตัวอีก โอ้โหต่อยหนึ่งสองลำตัวอีกพลิกมานิดนึงต่อยขวาไม่ยอมก่อนนะครับ มาแสนวันนี้ชกได้งดงามนะครับออกข้างนิดนึง ประเภทบ็อกเซอร์อยู่แล้วนะครับชอบมวยไล่นะครับวันนี้เข้าทางกรีแมนเป็นฝ่ายเดินอีก ยกนี้ยกที่แปดนะครับ เหลืออีกสี่ยกข้างหน้าแสนเย็บซ้ายกันไว้
เออ
แสนเย็บซ้ายอีกกรีแมนบวกขวามาหมัดนึงแสนต่อยซ้ายเข้าหน้า หมัดหน้าคอยทำงานได้ผลกรีแมนฮุกซ้ายตัดลำตัวแสนต่อยหนึ่งสองโดนหน้า แสนต่อยขวาลำตัวอีกกรีแมนต่อยขวาลำตัวต่อยขวาบนฮุกซ้ายเข้ามาแสนต่อยขวาโต้
แสนโดนมั่งนะลำตัวก็โดนเยอะพอสมควรยกนี้นะฮะกีแมนตัดเรามั่งแล้วนะครับ
กรีแมนต่อยขวาโดนหน้าแสนฮุกซ้ายโดนหน้าแสนฮุกซ้ายตัดมาทีนึงแสนต่อยขวาโดนหน้ากรีแมน
แสนไม่กลัวนะครับแลกด้วยตลอดครับ แชมเปี้ยนโลกไม่สำคัญแสนเราแลกตลอด
กรีแมนเดินตลอดนะครับ แสนพยายามต่อยซ้ายกันไปอีก กรีแมนฟ้องกรรมการนะครับฟ้องกรรมการบอกว่าศีรษะของแสนไปชนที่โหนกแก้ม ชนที่คิ้วนะครับเรียกว่า แสนเย็บซ้ายโดนหน้าอีก ฟ้องกรรมการอุชิดะชาวยิ่งแสนฮุกซ้ายโดนกรีแมนต่อยหนึ่งสองไม่ถึง
ต่อยเราไม่ถูกนะฮะ ความรวดเร็วเป็นต่อครับในขณะนี้ในยกที่แปดแล้วนะครับเดวิดกีแมนก็มาเหลือเกินจริงๆคุณสมิง
แสนนี่หมัดหน้า
ทนดีครับโดนของเราหลายหลายชุดนะฮะเดวิดกิแมนก็พยายามดีครับ
ครับ
หมดยกที่แปด